สวัสดีค่ะสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะเนาะมื้อนี้แม่เพ่นมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าค่ะเนาะของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะมื้อนี้แม่เพ่น มีแนวทางนะคะ ฮานอยของสี่เซียนให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะแม่เพ่นก็อยากจะ มานำเสนอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนด้วยเนาะถ้าผู้ใดเนาะอยากจะสั่งจองบูชาเนาะค่ะนี่ค่ะเบี้ยแก้เนาะค่ะของหลวงปู่ศิลาเพื่อเอาไปเป็น อ่าไปติดตัวไว้เนาะเป็นสิริมงคลให้แก่กับเจ้าของแล้วก็กับครอบครัวเนาะค่ะแล้วก็กำไรหยกเนาะผู้ใดที่ค้าขาย เกี่ยวกับการค้าการขายเนาะอยากให้เอาไปไว้ติดตัวไว้เนาะค่ะแล้วก็แค่เฮาระลึกถึงอ่า อ่า บารมีปู่เนาะค่ะแล้วก็สวดมนต์ภาวนาขอพรแล้วก็สวดมนต์คาถาที่ของปู่เพิ่น เอาให้มานะคะแล้วก็ระลึกถึงปู่แค่นั้นก็ ประสบผลสำเร็จนะคะ เอฟ ซี ทุกมื้อนี้แม่เพ็ญก็ดีใจแฮงแฮงตั้งแต่ไปพบกับอ่าไปไหว้ไปกราบเนาะได้ไปไหว้ไปกราบเพิ่นแล้วก็ได้ นำอ่า ของมงคลเพิ่นมา บุให้ เอฟ ซี ทางช่องได้บูชากันต่อแม่เพ็ญก็รู้สึกว่าครอบครัวแม่เพ็ญมีความสุขหลายขึ้นแล้วก็การงานก็เริ่มปังขึ้นไปเรื่อยๆเนาะผู้ติดตามก็ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะเนาะผู้ติดตามยอดไลค์ยอดแชร์ก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทางช่องด้วยเนาะค่ะแล้วก็ความพยายามของแม่เพ็ญด้วยแล้วก็ อ่าความศรัทธาที่แม่เพ็ญมีต่อ ทางพระพุทธศาสนาเนาะทุกๆที่เนาะแม่เพ็ญก็ได้ทำบุญเนาะแม่เพ็ญได้มาแม่เพ็ญก็ทำบุญไปแม่เพ็ญได้มาแม่เพ็ญก็ทำบุญไปเนาะค่ะบ่ว่า บ่ว่าแต่ทำบุญกับวัดวาอารามเนาะผู้ใดญาติพี่น้องที่ผู้ใด อ่าเดือดร้อนแม่เพ็ญก็ซอยซอยได้ตามกำลังที่เฮาซอยได้นะคะ เอฟ ซี อย่าอย่าซอยเกินที่ว่าเฮาซอยบ่ได้ค่ะ เอฟ ซี เนาะถ้าเกินกำลังเฮาเฮาจะอาจจะเป็นคนทุกข์คนที่ทุกข์ทั้งกายทั้งใจได้เนาะค่ะ เอฟ ซี ให้เข้าใจเรื่องการทำบุญแล้วก็การให้เนาะเฮาต้องแบ่งให้แบ่งเก็บแบ่งใช้แบ่งจ่ายให้ถูกต้องนะคะ เอฟ ซี เนาะ เอาเว้าเรื่องนี้ไปแล้วแม่เพ็ญก็ขอฝากคือเก่าค่ะบ่ว่าจะเป็นครีมนะคะชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะนี่ค่ะผู้ใดอยากสวยอยากขาวอยากปังและอยากรวยทักมาหาแม่เพ็ญเด้อเนาะแม่เพ็ญมีพร้อมให้ทุกอย่างเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะบ่ว่าจะ เป็นความสวยความงามบ่ว่าจะเพื่อสุขภาพเนาะค่ะแคลเซียมที่ผู้ใดมีอาการปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาเนาะก็สั่งจองแม่เพนมาได้เนาะแม่เพนมีพร้อมให้ทุกอย่างค่ะ มีแต่ของดีๆที่แม่เพนนำมาเสนอเนาะให้กับ เอฟ ซี ทางช่องค่ะ ผ่านอย.หมดแล้วบ่ว่าจะเป็นครีมทาหน้าเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นอาหารเสริมเนาะค่ะบำรุงสายตาบำรุงกระดูกเนาะค่ะผ่านอย.หมดแล้วบ่ต้องย้านนะคะ เอฟ ซี เนาะแล้วก็ผู้ใดอยากหน้าฉ่ำวาวนะคะเหมือนกับคือกับแม่เพ็ญนะคะบ่ต้องไปใส่แป้งเนาะค่ะบ่ต้องไปใส่แป้งให้มันหนาหนาโบ๊ะเนาะค่ะนี่ค่ะกันแดดจิตภักดีหนึ่งหลอดสามร้อยบาทถ้าผู้ใดเก็บปลายทางแม่เพ็ญจะบวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทค่าส่งนะคะเป็นสามร้อยห้าสิบบาทค่ะเนาะฝากด้วยนะคะโฆษณาแต่สินค้าหลาย เอฟ ซี จะสั่งขี้หนาแล้วแม่เพ็ญขอโทษขออภัยที่เอามาข่าวขายแต่ของอยู่นี่เนาะไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เอฟ ซี วันนี้รวยๆปังๆกันต่อกับฮานอยนะคะเอานี่เนาะค่ะ เอฟ ซี มาเบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอยกันต่อนะคะว่าวันนี้วันที่ยี่สิบห้าผลแนวทางฮานอยสี่เซียนจะได้ตัวใดมาฝากนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าเมื่อวานอ่านี่เนาะค่ะลาวพัฒนาหลุดอีกแล้วเนาะค่ะเข้ามางวดหนึ่งงวดนี้ก็หลุดอีกแล้วเนาะค่ะถึงจะหลุด เอฟ ซี อย่าลืมเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทั้งแม่เพนและเซียนทุกๆเซียนด้วยเด้อเนาะค่ะขอกำลังใจค่ะก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี มาเบิ่งเอาตัวเลขเออผลงานเอาผลงานของแต่ละเซียนเมื่อวานนี้กันก่อนว่าเซียนใดเขาแน่เนาะมาเบิ่งนำกันค่ะผลนอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกเก้าหนึ่งหนึ่งล่างออกแปดสามนอยปกติบนออกสี่ห้าห้าล่างออกเก้าเจ็ดส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกเจ็ดหกสี่ล่างออกห้าเจ็ดเด้อจ้ะเนาะนี่ค่ะมาเบิ่งเจ้าแรกค่ะฮานอยของเซียนเชียงใหม่ให้มาหนึ่งกับศูนย์เนาะก็หนึ่งมาตัวเน้นเนาะตัวเน้นหนึ่งมา มานอยพิเศษหนึ่งนอยแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าค่ะเนาะเอาจับเอานี่ผิดจับเอาออกผิดนะส่วนของเซียนโคราชเมื่อวานนี้หกกับศูนย์หกมานะคะหกมาตัวเน้นเนาะมาตัวเน้นแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเด้อค่ะเนาะ ส่วนของอาเซียนอุดรหรือว่าอนองแสงให้สี่กับแปดตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่ให้เขาแค่น้อยเดียวก็คือแปดสามตรงๆล่างของนอยพิเศษนะคะ เอฟ ซี ส่วนของพี่พหัสวิ่งลูดหนึ่งกับสี่เมื่อวานนี้หนึ่งกับสี่ก็มาทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บ่เขานะคะ เอฟ ซี ย่างจ้าย่า จ้าขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เอาได้ ผลงานของเมื่อวานนี้แล้ววันนี้ พี่พหัสให้มาค่ะฮานอยวันที่ยี่สิบห้าวันนี้เนาะวิ่งลูดบนล่างสามกับห้าตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สามรองห้านะคะวันนี้จับคู่ให้ที่สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหกแล้วก็ห้าเก้า เน้นให้ที่สามหนึ่ง สามสี่ สามห้าและสามเก้าเด้อค่ะนอแนวทางฮานอยของพี่พหัสส่วนเมื่อวานนี้ของพี่พหัส ให้วิ่งลูดมาหนึ่งกับสี่มาทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข่าค่ะเมื่อวานนี้จับคู่ให้บ่เข่าเด้อจ้ะเนาะ ส่วนมื้อนี้ก็ให้มาวิ่งลูดที่หนึ่งกับสามตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สามรองห้าเออขอโทษหลายๆ เอฟ ซี วันนี้ให้สามกับห้า <laughs> ผิดเนาะค่ะขอโทษค่ะสามกับห้าเน้นที่สามรองห้านะคะ จับคู่ที่สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหกแล้วก็ห้าเก้าเน้นที่สามหนึ่ง สามสี่ สามห้าและสามเก้าจ้าเนาะได้แล้วค่ะของพี่พหัสฮานอยวันนี้ มาต่อที่ของเซียนโคราช เซียนโคราชให้มาฮานอยวันนี้ค่ะวิ่งลูดที่เก้ากับสี่ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เก้ารองสี่จับคู่ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่วันนี้เซียนโคราชเน้นที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสามและเก้าสี่นะคะ เอฟ ซี เนาะ ส่วนผลงานของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ จับคู่บ่เข่าค่ะเนาะตัววิ่งตัวลูดเข้าตัวเน้นอยู่แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข่านะคะเนาะ ส่วนมือนี้เพิ่นก็ให้มาวิ่งลูดที่เก้ากับสี่ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เก้ารองสี่จับคู่ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่นะคะ เอฟ ซี เอาวันนี้แก้มือกับฮานอยขอให้ฮานอยเฮงเฮงปังปังยก ทั้งสามนอยนะคะเนาะค่ะให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง ขอให้แตกบนแตกล่างแก้มือจากลาวพัฒนาเมื่อวานนี้เด้อเนาะวันนี้ขอให้รวยๆปังๆค่ะ อันนี้ค่ะแคปหน้าจอเอาแนวทาง ฮานอยของพี่พหัสและเซียนโคราชวันนี้กันจ้าเนาะได้แล้วแม่เพนจะพาไปต่อค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดที่เจ็ดกับหกวันนี้ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เจ็ดรองหกจับคู่ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า แล้วก็หกแปด เน้นที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหก เจ็ดแปดค่ะส่วนเมื่อวานนี้ของเซียนเชียงใหม่ให้มาเข้าตัวลูดตัวตัววิ่งตัวลูดตัวเน้นเนาะค่ะแต่ว่าจับคู่ให้บ่เขาจ้าเนาะ จับคู่ให้บ่เขาค่ะ ส่วนวันนี้ก็ให้มาวิ่งลูดที่เจ็ดกับหกตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เจ็ดรองหกจับคู่ที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้า เออ หกห้า แล้วก็หกแปดเนาะเน้นที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก และเจ็ดแปดค่ะ ได้แล้วมาต่อที่สุดท้ายท้ายสุดก็คือของเซียนอุดรนี่เปลี่ยนชื่อแล้ววันนี้ขอให้ปังๆเด้อนะคะวันนี้เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ เอฟ ซี จากอ่าอหนองแสงกะกะเว้ายากคือกันเนาะเซียนอุดรจะง่ายเนาะเว้าง่ายของของแคล้วดีเนาะค่ะ เอฟ ซี เอาเซียนอุดรกลับมาแล้วค่ะวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับเจ็ดตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองเจ็ดจับคู่ที่หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก และเจ็ดแปดเนาะวันนี้เน้นที่หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด และหนึ่งเก้าส่วนเมื่อวานนี้ แต่ว่าฮานอยก็ยังทำผลงานออกมาได้ดีอยู่เนาะทุกวันเลยเข้าทุกวันเลยเนาะของเซียนอุดรหรือว่าอหนองแสงเนาะ ไม่เอาแล้วอหนองแสงเนาะกลับมาใช้ชื่อเดิมก็คือเซียนอุดรแล้วค่ะวันนี้เนาะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้หนึ่งน้อยก็คือแปดสามเนาะวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวส่วนมือนี้ก็ให้มาวิ่งลูดที่หนึ่งกับเจ็ด ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองเจ็ดจับคู่ที่หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก และเจ็ดเก้า เออเจ็ดแปดเนาะเน้นที่หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด และ หนึ่งเก้านะคะ เอฟ ซี เอามาแคปหน้าจอค่ะแนวทาง ฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่และเซียนอุดรนะคะ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาแล้วเดี๋ยวไม่เพ่นจะเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษหลายๆจะ มาจัดเรื่องตัวเลขให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้แคปหน้าจอไปนำกันทั้งสี่เซียนเลยเนาะวันนี้ได้กลับคืนมาแล้วค่ะเซียนอุดรเจ้าเก่าเจ้าเดิมของ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เตรียมตัวแคปหน้าจอเอาแนวทางเนาะค่ะ ฮานอยวันนี้เนาะ ทั้งสี่เซียนค่ะ ได้ปะคะ เอฟ ซี สวยปะค่ะ ถ้าสวยแล้วแคปหน้าจอเด้อค่ะ สวยแล้วก็บอกมาแน่ค่ะ ว่าจะแคปได้หรือบ่เนาะเอาวันนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังยกช่องนะคะ ทั้งสี่เซียนค่ะ เนาะ คลิปนี้แม่เพ่นก็ขอขอบคุณเซียนทั้งสี่เซียนแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ จะเดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมื้อนี้เนาะตอนบ่ายประมาณบ่ายสามเนาะค่ะบ่ายสามครึ่งแม่เพ่นพี่ประหัสและครอบครัวจะเตรียมเดินทางไปที่กาฬสินธุ์นะคะ ก็จะไปนอนค้างคืนอยู่ที่กาฬสินธุ์ตื่นเช้าก็จะไปไหว้ อ่าพระอยู่ที่พระธาตุหมื่นหินขององค์หลวงปู่ศิลา แล้วก็สายๆก็จะกลับมาที่อุทยานธรรมเนาะ ของหลวงปู่ค่ะ เพื่อนำเงินไปถวายสร้างห้องน้ำหรือว่าบูรณะที่ซ่อมแซมที่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้วจังซี่นะเนาะค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้จะเดินทางออกไปนะคะ เอาตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ